ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พบกับผมนะกับรายการ IVZA ซึ่งก็เป็นรายการที่ เปิดคิดว่าเปิดใหม่นะครับ รายการนี้คือรายการที่ลอกเลียนแบบมาจาก VRZO นะครับ ซึ่ง เราพูดถึงว่ารายการนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็คือ รายการนี้ มันเกิดขึ้นมาได้จากว่า เนี่ยผมเนี่ยเห็น VRZO เนี่ย คือแบบยังไงเห็นเลยแบบอยากทำแบบ VRZO อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคิดอยากจะทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากทำเป็นคลิปแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ยังไงอะ ทีมงานมันน้อยอะ IVZA ทีมงานมันน้อย ก็คือ IVZA ผมจะบอกไปต่อไปนี้เนี่ย ต้องการรับสมัครเอ้ยดีว่ะไม่รู้ดีกระเป๋า ไม่รู้ว่าคอมเมนต์มากันล่ะถ้าเกิดว่าดีอ่ะก็คือ ถ้าเกิดคิดว่าดีก็รับสมัครนะ รับสมัคร ไม่รู้กี่คน เดี๋ยวไปคิดทีหลัง รับสมัครก่อนตอนนี้ ก็คือ มันใกล้จะหมดเขตแล้ว IVZA เนี่ย ที่สมัครเนี่ยหมดเขตตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมนี้ก็คือผมตั้งไว้แล้วว่าจะรับสมัครถึงวันนั้น ก็คือ ผมโพสต์ลงเฟซไว้แล้ว ใครที่อยากรู้ว่าเฟซผมอะไรชื่ออะไรเงี้ยเข้าไปหาผมได้ในเฟซได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คือ IVZA ที่ผมบอกไปในวันนี้เนี่ยก็เป็นคลิป ทำในต่างๆนานาแค่ แต่ว่าทำไมไม่ค่อยมากนักเป็น VRZO เขาไปเที่ยวไปกันเป็นกลุ่มอะไรแค่คลิปอย่างนี้ผมไม่เหมือนอย่างนั้นนะครับ ก็คือ ก็แค่อยู่แถวบ้านผมนี่แหละทำแถวบ้านผมนี่แหละบ้านผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนัก แต่ว่าต้องรอเพื่อนอีกคนนึงอะดิว่าเขาจะว่างหรือเปล่าตอนนี้ในรายการเนี้ยมีแค่2คนเองในรายการเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดสมัครก็รับสมัครได้ถ้าเกิดใครคิดไม่ดีก็ไม่ต้องเอานะ แต่ว่ากลัวทำไปอย่างนี้อะทำไปแล้วมีคนด่าเยอะ คอมเมนต์เลยด่าเข้าไปอะไรวะโหรายการอะไรวะเนี่ยไม่เห็นจะได้เรื่องอะไรเลยผมก็ไม่ค่อยชอบนะใครเขาด่ามาอย่างเงี้ย เป็นว่า ยังไง ถ้าเกิดทำไปแล้วจะมีคนด่าไหมอะไรเงี้ยก็คือ เรื่องไงดีอะไรเงี้ยต้องแบบหาทางคิดแก้แต่ว่าอยากลองทำดูก่อนถ้าเกิดทำได้ดีก็ทำต่อไปเรื่อยๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้แค่พูดนิดเดียวก็คือการรับ คนเข้าสมัครรายการ IVZA นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ